เซิ่งหนานเหิงเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น แม้แต่เธอ ฉันก็ไม่ยอมให้แย่งเขาไปจากฉันเด็ดขาด ใจเย็นๆสิ อย่าเพิ่งคิดอะไร เซี่ยหลู่กับหนานเหิงเป็นเพื่อนเก่ากัน และวันนี้ก็ไม่ใช่แค่เขาคนเดียวที่มากับเธอ คุณเย ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ คุณจำฉันไม่ได้เหรอ เมื่อหกปีที่แล้วฉันเป็นแฟนของหนานเหิงไง ฉันจำคุณได้ ในเมื่อคุณจำฉันได้ คุณก็รู้ว่าฉันเป็นคนเดียวที่เหมาะสมกับหนานเหิง เยาะเย้ยเหรอ คิดจะเล่นเกมจับคู่จากอะไรล่ะ ประวัติครอบครัวหรือตัวคน แล้วเซิงหนานเหิงก็เลยบอกชอบคุณ หกปีมานี้คุณดูปากเก่งขึ้นนะ แต่สมองยังดักดานเหมือนเดิม นี่เธอคิดว่าที่เซิงหนานเหิงไม่มีแฟนเป็นเพราะในใจเขามีแต่เธองั้นเหรอ แต่ไม่ใช่ เพราะผู้หญิงที่อยู่ข้างๆเซิงหนานเหิงตระหนักในตนเองและรู้ว่าไม่คู่ควร ถ้าอย่างนั้นก็ลองคิดดูว่าทำไมเซิงหนานเหิงถึงไม่พาเธอไปหาพ่อแม่ของเขา ทั้งที่คุณก็อยู่ด้วยกันมานานขนาดนี้ ใช่ ฉันเข้าใจครอบครัวเซิงหนานเหิงเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเมื่อหกปีที่แล้วหรือจนกระทั่งตอนนี้ คุณเย ครอบครัวของฉันและครอบครัวของเซิงหนานเหิงเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกัน เธอคิดว่ายังจะแข่งกับฉันได้อีกเหรอ ฉันไม่สนใจว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณกับเซิงหนานเหิง แต่ตอนนี้ฉันกลับมาแล้ว เธอต้องอยู่ห่างจากเขา เซิงหนานเหิงไม่ใช่สิ่งของ และเขาไม่จำเป็นต้องทำตามคำสั่งของใคร ถึงฉันจะสู้คุณไม่ได้ แต่ฉันก็เชื่อใจเซิงหนานเหิง ฉันแนะนำให้เธอเริ่มคิดที่จะออกห่างจากเขาได้แล้ว และลองคิดดูสิว่ามีอะไรที่เธอทำเพื่อเขาได้บ้าง ตอนที่เขาประมูลกับเจียนเฉิง และเป็นเพ่อฉันที่ช่วยเขาเอาไว้ ฉันตัดสินใจแล้วว่าความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับเขาจะไม่มีอะไรมาทำให้มันพังลงอีก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าฉันจะเห็นอะไร ฉันก็จะให้โอกาสเขาได้อธิบาย เย่หลิงซีทิ้งเรื่องของเซินเหิงกับเซลูไว้ชั่วคราว และจ่ออยู่กับลูกค้าเพื่อดูบ้าน หารือเกี่ยวกับเรื่องการออกแบบและแนวคิด ยินดีที่เราได้ร่วมงานกัน ใกล้ถึงเวลาอาหารเย็นแล้ว วันนี้ฉันมีร้านอาหารจะแนะนำ โปรดลองเมนูพิเศษของหยางเฉิง ขอโทษนะคะ ฉันขอตัวไปรับโทรศัพท์สักครู่ เซิ่งหนันเหิงไม่ชอบไปคลับดิสโก้นี่ ถ้างั้นตอนนี้เขาอยู่กับเซียหลู่เหรอ ยังอยู่กับลูกค้าเหรอ ใช่แล้วค่ะ คุณยังอยู่ข้างนอกเหรอ อืม อยู่กับเซียวเวย มามาตาฉันละนะ แล้วก็กับเพื่อนอีกไม่กี่คน งั้นเหรอ คุณไปอยู่กับเพื่อนเธอ เธอต้องไปแล้ว ปล่อยให้ลูกค้าอยู่คนเดียวนานแล้ว เดี๋ยวตอนดึกผม หนันเหิงโทรหาใคร เห็นโทรมาตั้งแต่ตอนถึง จนตอนนี้ก็ยังโทรอยู่ได้ โทรหาแฟน แฟน เปิดตัวกันแล้ว แน่นอนสิ ฉันคงยังไม่ได้บอกเธอเรื่องนี้ใช่ไหม หญิงสาวที่อยู่ในใจของเขามาหลายปี ในที่สุดก็สมหวังสักที อีหุบปาก ขขออนุญาต ลู่เสี่ยวตง นั่นเขา ทำไมต้องมาเจอเขาที่นี่ด้วย คุณโอเคไหมคะ อยากให้ฉันช่วยอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไร แค่ไม่สบายนิดหน่อยน่ะ ลู่เสี่ยวตง เสี่ยวตงตื่นสิ คุณลูกค้า ผมยังดื่มไหว ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะ ขอโทษจริงๆ แต่ฉันมีเรื่องสำคัญที่ต้องจัดการ คุณหมอคะ อาการของเขาเป็นไงบ้างคะ เขาดื่มมากเกินไป เลยทำให้กระเพาะอาหารทะลุครับ จำเป็นต้องมีการฉีดยา และรอดูอาการจนกว่าจะครบ สิบเอ็ด ชั่วโมง หลิงซี พี่เหิงเมามากเลย แล้วไม่ยอมกลับบ้านด้วย ดื้อจะให้เธอมารับท่าเดียว เธอพอจะมีเวลาหรือเปล่า เย่หลิงซี เธอมารับฉันหน่อยสิ หนานเหิง ฉันจะไปส่งคุณเองนะ โอเคไหม นั่นมันเสียงเซียหลู่นี่ หลิงซี ฉันขอสั่งให้เธอมาหาฉันภายในสิบนาที เออ คุณพาผมมาโรงพยาบาลเหรอ สถานการณ์เป็นไงวันเนี้ย ฉันมีเรื่องที่ยังต้องจัดการ คุณให้เสี่ยวเหวยไปส่งคุณที่บ้านก่อนแล้วกันนะคะ พาฉันไปหาเย่หลิงซี พี่เหิง ฉันจะไปรู้ได้ไงว่าหลิงซีอยู่ที่ไหน งั้นแกก็ไปส่งฉันกลับ ครับครับ ผมจะพาพี่กลับครับ คุณตื่นแล้วเหรอ รู้สึกไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า ดีขึ้นมากแล้วล่ะครับ คุณเป็นคนพาผมมาโรงพยาบาลเหรอ อืม ฉันเคยเจอเธอมาก่อน แถมยังพูดจาไม่ดีใส่เธอ แต่เธอไม่เคยโกรธฉันเลย แถมยังพามาส่งที่โรงพยาบาลอีก ในเมื่อคุณฟื้นแล้ว งั้นฉันขอตัวกลับก่อน ใบแจ้งอาการวางอยู่บนโต๊ะข้างเตียง เฮ้ เดี๋ยวก่อน มีอะไรเหรอ ผมยังไม่รู้จักชื่อของคุณเลย จะให้ผมเรียกคุณว่าอะไร แล้วคุณก็ยังจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ผมอีก ผมจะคืนเงินให้คุณได้ที่ไหน ค่ารักษาไม่ได้แพงอะไรไม่ต้องกังวลไปล่ะ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ กรุณาลองใหม่อีกครั้ง ไหว หือ เซิงหนันเหิง เย่หลิงซี เธอมันแน่มาก ฉันโทรหาเธอเช้าเย็น แต่เธอก็ยังหนีฉันไปกับผู้ชายคนอื่น นี่คุณดื่มไปมากขนาดไหนกันเนี่ย ผู้ชายคนนั้นเป็นใคร บอกมาว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร ฉันไม่รู้จัก เขาเป็นลม ฉันเลยพาเขาไปโรงพยาบาล เธอสามารถทำแบบนั้นกับคนที่ไม่รู้จักได้ แต่สำหรับคนที่เป็นแฟนของเธอ เย่หลิงซี เธอเคยสนใจฉันบ้างไหม ฉันไม่คิดเลยว่าเขาจะถามแบบนี้ออกมา ฉันคิดเสมอว่าระหว่างเรา เขาเป็นคนที่มีความมั่นใจและควบคุมทุกอย่างได้ดีกว่าเสมอมา เจ้านั่นเหิงคุณเมามากแล้วนะ หยุดพูดแล้วเข้าบ้านกันเถอะ อ๋อ เจ้านั่นเหิง นี่คุณจะทำอะไร ฉันไม่ได้เมา เย่หลิงซี ในใจเธอเคยมองว่าฉันเป็นแฟนของเธอบ้างไหม ทำไมฉันถึงอยู่ในใจเธอบ้างไม่ได้ ฉันสัมผัสไม่ได้ถึงความหึงหวงและความห่วงใยจากเธอเลย ทำไม ก็เพราะว่าฉันมันด้อยค่า ขี้ขลาดและอ่อนแอยังไงล่ะ ตามที่เซียหลู่พูด ครอบครัวของฉันไม่คู่ควรกับนาย แล้วนับประสาอะไรกับลูกสาวนอกสมรสอย่างฉัน ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากแสดงออก แต่ฉันไม่แน่ใจว่าฉันมีสิทธิ์ที่จะหึงหวงนายหรือเปล่า เย่หลิงซี เธอน่ะใจร้าย พูดบ้าอะไรเนี่ย แล้วทำไมถึงไม่ใส่ใจฉันให้มากกว่านี้ล่ะ วันนี้ฉันโทรหาเธอตั้งหลายครั้ง แต่เธอก็ไม่สนใจฉันเลย พูดอะไรของนาย ก็นายไม่ใช่เหรอที่ไปอยู่กับเซียหลู่น่ะ ตัวคุณเหม็นเหล้าจะตายอยู่แล้ว กลับบ้านไปอาบน้ำเลยไป ไม่เอา ฉันจะให้เธออาบน้ำให้ ลุกขึ้นไปอาบน้ำ ปวดหัว นวดให้ฉันหน่อย งั้นฉันจะไปอาบน้ำก่อน ฉันจะไปอาบด้วย เออ ก็ได้ก็ได้ ฉันจะนวดให้คุณก่อนก็แล้วกัน คุณจะดื่มหนักทุกครั้งที่ไม่โอเคแบบนี้ไม่ได้แล้วนะ คุณควรจะดื่มให้น้อยลงได้แล้ว ไม่ว่าจะเมื่อก่อนหรือตอนนี้ ทุกครั้งที่คุณไปกับเธอ คุณจะเมาแอ๋แบบนี้ตลอดเลย เซิงหนันเหิง ถ้าฉันตามตอนที่คุณเมาแบบนี้ คุณยังจะจำแฟนของตัวเองได้อยู่ไหม นี่ ที่เธอพูดว่าเกลียดพี่เหิงเพราะรักจริงเหรอ แน่นอนว่าเป็นเรื่องโกหกแน่ๆ เพราะเธอรินไวน์ให้พี่เหิงดื่มหนักขนาดนั้น เป็นนายเองก็จะทำ ถ้ารักใครสักคน ฉันช่วยเขากู้เงินธนาคารและประมูลที่ดินได้สำเร็จ แต่คนที่ได้รับมีแต่คนในดวงใจของเขา ก็เขาเป็นแฟนกันตั้งแต่สมัยเด็ก และพี่เหิงก็ดูแลเธออย่างดี เขาไม่ได้อยู่กับแฟนเก่าของเขาเพื่อที่จะมารับเธอ โอ้ ไม่น่าเชื่อ นี่ไม่ใช่สิ่งที่น่าสนใจ นี่ ท้ายที่สุดแล้วการไล่ตามก็ไม่ใช่ธุรกิจมันไม่คุ้มค่ากันหรอกนะ เจียเหวย ถ้านายยังพูดมาอีกแล้วก็ฉันจะหันหลังให้หนานเหิงแล้วไปช่วยเจน โทรศัพท์คุณค่ะ อืม น่ารำคาญ รับสายก่อนนะ มีอะไร พี่เหิงเกิดเรื่องแล้ว บ้านในโครงการมีปัญหาแล้ว เกิดอะไรขึ้น หลังคาของห้องใต้ดินถล่ม กินพื้นที่เป็นวงกว้างประมาณ สามพัน ตารางเมตร ผมได้รับการรายงานเมื่อตอนเช้าตรู่ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไซต์ก่อสร้างแล้ว ตอนนี้นักข่าวก็มากันแล้วด้วย ผมก็รู้ว่าพวกเขาจะถ่ายทอดสดออกไปแล้ว นายรอฉันอยู่ที่นั่นก่อนแล้วฉันจะรีบไป มีบางอย่างเกิดขึ้นกับบ้านในโครงการผม จึงต้องรีบไปดูเธอนอนต่อเถอะ ให้ฉันไปกับคุณเถอะนะ เขตก่อสร้างมันจะมีฝุ่นมาก และอาจจะมีของตกลงมาใส่เธอก็ได้ เพราะงั้นรออยู่ที่นี่เถอะ เธอไม่ต้องกังวล จะรีบจัดการให้เรียบร้อย ฉันกังวลเกี่ยวกับคุณ อย่าห่วงไปเลย ไม่ใช่ว่าเซิงไหลจะไม่ประสบปัญหามาก่อนซะหน่อย เชื่อใจฉัน แล้วเป็นเด็กดีรอฉันอยู่ที่บ้านนะ ก็ได้ คุณระวังตัวด้วยนะ รอฉันกลับมานะ มีการทรุดตัวครั้งใหญ่ในห้องใต้ดิน ครอบคลุมพื้นที่กว่า สามพัน ตารางเมตร สงสัยว่าใช้วัสดุไม่ได้มาตรฐาน ความเร็วในการแพร่ข่าวและความคิดของประชาชนเป็นไปอย่างรวดเร็ว เมื่อตลาดหุ้นเปิดเวลา เก้าโมงครึ่ง หุ้นของเซิงไหลก็ลดลง สาม จุดโดยทันที ในเวลาเดียวกัน ลูกค้าจำนวนมากได้ยื่นเช็คเอาท์และเรียกร้องค่าเสียหายทดแทน และเซิงไหลก็ประสบกับความสูญเสียครั้งใหญ่ หลังจากการตรวจสอบในสถานที่จริง เซิงหนันเหิงกับเซเหวยได้ระบุว่าสาเหตุของการทลายอาคารนั้นแท้จริงแล้วเกิดจากคุณภาพของวัสดุที่มีเกรดต่ำกว่ามาตรฐาน เซิงไหลใช้เงินกว่า หกร้อย ล้านหยวนเพื่อที่จะสร้างอสังหาริมทรัพย์ล้ำสมัย แต่วัสดุก่อสร้างต่ำ เพราะผู้รับเหมาอย่างเซิงจุนผิงได้มีการยักยอกเงินเข้ากระเป๋าของตัวเอง นอกจากนี้ จินยังได้จ้างทีมก่อสร้างชุดนี้ด้วยเช่นกัน เพราะต้องมาทำงานในเวลากลางคืน ทีมงานก่อสร้างจึงฝ่าฝืนข้อบังคับการปฏิบัติงาน และได้มีการจอดรถบนพื้นเรียบ ทั้งที่ภายในรถบรรทุกมีสัมภาระเต็มอย่างไม่เหมาะสม จึงทำให้หลังคารับน้ำหนักมากเกินไป และทำให้เกิดการพังถล่มลงมา หลังจากที่ธนาคารทราบเรื่องนี้แล้ว ก็ทำให้ระยะเวลาการให้กู้ยืมแก่เซิงไหลสั้นลง และแม้แต่อำนาจของตระกูลเซียก็ยังไม่สามารถช่วยได้อีกต่อไป เซิงหนานเหิงยุ่งมากกับการจัดการปัญหาที่เกิดขึ้น จึงไม่มีเวลาได้ติดต่อกับเย่หลิงซีเลย ในช่วงเวลาที่ไม่มีเซิงหนานเหิง เย่หลิงซีเติมเต็มชีวิตของเธอด้วยการออกแบบและการทำงาน ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ ฉันรู้ว่าคุณไปทำงานเลยต้องรีบออกไปแล้วตอนนี้คุณก็คงยุ่งอยู่ แต่ฉันรู้สึกเหมือนถูกทิ้งเลย เซิงหนานเหิง โลกนี้มันหมุนเร็วเกินไป วันถัดไป พี่หลิงซี มีสุภาพบุรุษท่านหนึ่งมารอพบค่ะ หาซัน เขามีธุระอะไร เขาบอกว่าเข้ามาที่นี่เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องความร่วมมือ เขาอยู่ที่ห้องรับแขกหรอ ใช่ค่ะ มารอฉันนานแล้วหรือยังคะ ฉันเย่หลิงซีค่ะ ผู้รับผิดชอบการออกแบบของเหวยอี้ เจอกันอีกแล้วนะครับคุณเย นี่คุณมาที่นี่ได้ยังไง ผมขอใบเสร็จจากโรงพยาบาลข้างบนมีลายเซ็นคุณ แล้วก็ขอให้ใครสักคนตรวจสอบให้ แล้วก็รู้ว่าคุณได้เปิดบริษัทอยู่ที่นี่ หวังว่าคุณจะไม่ว่าอะไรผมที่ผมมาอย่างกระทันหัน คุณก็มากระทันหันจริงๆนั่นแหละค่ะ ขอโทษด้วยครับ แต่ผมรู้สึกติดค้างคุณและอยากจะมาขอบคุณคุณนะครับ ขอบคุณครับที่พาผมไปโรงพยาบาล หมอบอกว่าถ้ามาช้ากว่านี้อาจจะติดเชื้อในช่องท้อง และมันอาจจะเลวร้ายมากกว่านี้ นี่แทนคำขอบคุณจากผม ได้โปรดรับไว้เถอะครับ ฉันขอรับไว้แค่คำขอบคุณค่ะ คุณเก็บเงินของคุณไว้เถอะฉันมีงานต้องทำอีกมาก ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมได้ยินมาว่าคุณเพิ่งเปิดบริษัท แต่กระแสตอบรับดีมาก ผมเลยอยากจะร่วมงานกับบริษัทของคุณ ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ เหวยอี้เป็นเพียงบริษัทเล็กๆเท่านั้น คุณไม่ได้ทำธุรกิจแบบ door to door หรอ ผมมีคนรู้จักอยู่เยอะมาก คุณเย คุณลองกลับไปคิดดูดีๆก่อน ถ้าคุณต้องการก็ติดต่อผมได้ตลอดเวลาเลยนะครับ มันจะดีกว่าถ้าไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับตระกูลลู ในอีกไม่กี่วันต่อมา หลู่เฉิงตงก็เริ่มตามตอแยเย่หลิงซี คุณเยเมื่อคราวก่อนผมคิดแต่จะขอบคุณคุณจนลืมไปเลยว่าไม่ได้มอบของขวัญให้คุณ ผมนี่ใช้ไม่ได้เลยจริงๆ น่าอายจริงๆ คุณเยมีอาหารมาส่งครับ มีใครอยู่ที่นี่ไหม ช่วยเปิดประตูที ท่านประธานคะ จะให้ดิฉันไปเปิดประตูให้คุณหลูเข้ามาไหมคะ ข้างนอกฝนตก เดี๋ยวเขาจะเป็นอะไรขึ้นมา เออ คุณไปเปิดประตูให้เขาเข้ามาหลบฝนเถอะ ถ้าเขาถามถึงฉัน ก็บอกเขาไปว่าฉันไม่อยู่ อย่าปล่อยให้เขามารบกวนฉัน รับทราบค่ะ กอกกอก เข้ามา พนักงานของฉันนี่มันจริงๆเลย ดูเหมือนว่าฉันจะต้องไล่เธอออกซะแล้ว คุณเย คุณอย่าเข้าใจผิด ที่คุณอารมณ์ไม่ดีแบบนี้เป็นเพราะคุณยังไม่ได้ทานอาหารอร่อยๆตั้งแต่เมื่อตอนเที่ยงแล้ว ผมเอาซุปไก่ที่แม่ผมทำมาให้คุณ ไม่ เมื่อตอนเที่ยงฉันสั่งอาหารเข้ามาทานแล้ว ของพวกนั้นมันไม่ดีต่อสุขภาพหรอกครับ ลองชิมสิครับ นี่แม่คุณทำให้คุณทานไม่ใช่เหรอ คุณทานเองเถอะ เดี๋ยวแม่คุณจะเสียใจ หืม ผมทานแล้วจะอาเจียนนะครับ อีกอย่างหมอของผมไม่อนุญาตให้ทานของมันๆเกินไป จะทิ้งก็เสียดาย เลยเอามาให้คุณน่าจะดีกว่า เป็นไงอร่อยไหมครับ อืม